เรื่องของการทำร้ายผู้ต้องหาในเรือนจำเขาบินค่ะ ที่มีกระแสในโซเชียลมีเดียนะคะว่าเอ๊ะทาง DSI ไม่ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้หรอ กรณีที่มีการทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้ต้องหาเรือนจำเขาบินนะคะ DSI ออกมาชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราดำเนินการค่ะ แล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย หากพบเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษเนี่ยเราก็จะดำเนินการทันทีนะคะ ตามที่มีการปรากฏข่าวในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ในเพจ Facebook ทนายเกิดผลแก้วเกิด ที่มีการโพสต์ระบุว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษโดนแหกตา หลังร่อนหนังสือแจ้งญาตินักโทษว่าจะไม่สอบสวนคดี ผู้คุมทำร้ายร่างกายในเรือนจำเขาบิน เนื่องจากไม่พบการกระทำความผิด แต่ภายหลังมีคลิปผู้คุมเอาไม้ฟาดนักโทษหลุดออกมา สืบเนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยกองกิจการอำนวยความยุติธรรมมีหนังสือแจ้งผลการดำเนินการในเรื่องที่มีการร้องเรียน กล่าวหาเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาบิน จังหวัดราชบุรีทำร้ายนักโทษ ว่าไม่พบข้อมูลความผิดทางอาญานั้น เรื่องนี้นะคะทาง DSI ก็ได้มอบหมายให้กองกิจการอำนวยความยุติธรรม รายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะ ปรากฏข้อเท็จจริงโดยสรุปนะคะบอกว่า เป็นกรณีที่ญาติของผู้ต้องขังเรือนจำเขาบินได้ยื่นหนังสือต่อ DSI จริงค่ะ โดยเป็นการขอให้ดำเนินการกรณีนักโทษชายทีทัศน์ คนนี้คนเดียวนะคะนักโทษชายที่ชื่อทีทัศน์ ถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ จึงมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ แล้วก็ได้ความว่าเรือนจำเขาบินเนี่ยเป็นเรือนจำประเภทความมั่นคงสูง เพื่อควบคุมผู้ต้องขังรายสำคัญของกรมราชทัณฑ์นักโทษชายทีทัศน์เป็นนักโทษชั้นต้องปรับปรุงมาก แดน 4 รับย้ายมาจากเรือนจำกลางคลองเปรมกรุงเทพมหานครค่ะ ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอัตราโทษจำคุก 32 ปี 6 เดือน กำหนดพ้นโทษวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2594 โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ค่ะ ได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างนักโทษในเรือนจำภายในแดน 3 มีผู้ร่วมวิวาทประมาณ 300 คนค่ะ รวมทั้งนักโทษชายทีทัศน์ก็อยู่ในนั้นด้วย โดยเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์เพื่อควบคุมพื้นที่และระงับการก่อความวุ่นวาย ซึ่งมีนักโทษบางรายบาดเจ็บ และส่งตัวเข้ารับการรักษานะคะ รวมทั้งถูกแยกควบคุมตัวตามแดนต่างๆ และกรมราชทัณฑ์ก็มีการสอบสวนทางวินัยกับกลุ่มนักโทษและลงโทษวินัยไปแล้ว ทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ของ DSI ก็ได้เข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของเรือนจำจากศูนย์ควบคุมเพื่อตรวจดูภาพเคลื่อนไหวในวันเกิดเหตุแล้ว แต่ไม่พบการทำร้ายร่างกายนักโทษชายทีทัศน์ตามที่ระบุในคำร้องค่ะ